สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์อากาศอ้อยหวานโดยโรงงานน้ำตาลครบุรี วันนี้เรามาดูการพยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ 16-22 กันยายน 2564 กันค่ะ สภาพอากาศในช่วงนี้เป็นอย่างไร สามารถติดตามได้จากการพยากรณ์อากาศอ้อยหวานดังนี้ วันที่ 16 อาจมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในทุกพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี วันที่ 17 อาจมีฝนในทุกพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี และอาจมีฝนตกหนักในพื้นที่เขต 1 ครบุรี เขต 2 เสิงสาง เขต 3 หนองกี่ และเขต 7 สระว่านพระยา วันที่ 18-19 อาจมีฝนปานกลางถึงหนักในทุกพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี วันที่ 20 อาจมีฝนปานกลางในทุกพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี และอาจมีฝนตกหนักในพื้นที่เขต 1 ครบุรี เขต 2 เสิงสาง เขต 3 หนองกี่ เขต 6 โชคชัย และเขต 7 สระว่านพระยา วันที่ 21-22 อาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากในทุกพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี ขอให้ชาวไร่ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ช่วงนี้ฝนดีดินมีความชื้น ชาวไร่อย่าลืมเพิ่มน้ำหนักและเพิ่มความหวานด้วยปุ๋ยกระสอบที่ 3 KBS Plus สูตร 15-5-35 นะคะ สำหรับชาวไร่ที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม ให้ชาวไร่ระบุพื้นที่ของท่านและแจ้งเข้ามาได้ ทางเราจะแนะนำให้ในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก windy.com